บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดวันที่ 13 กันยายน 2566 กลุ่มนี้มีเงินเข้าเพิ่ม 600 บาท ดูเลยมีคุณไหม ล่าสุดครับในวันที่ 13 กันยายน 66 ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์นะครับ จะมีเงินเข้าเพิ่มเฉพาะกลุ่มนี้ กลุ่มนี้คือกลุ่มอะไรที่จะเข้าเพิ่ม 600 บาทมาดูกัน กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่อายุ 67 ถึง 73 ปีนะครับ ซึ่งอายุ 67 ถึง 73 ปีเนี่ย อายุเท่านี้ก็คือจัดว่าเป็นผู้สูงอายุแล้ว ดังนั้น ก็จะต้องเป็นกลุ่ม ที่เป็นผู้สูงอายุ ที่อายุ 67 ถึง 73 ปี แล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มนี้ ถึงจะได้นะครับ อันดับแรกคุณต้องเช็คกับตัวคุณนะครับ ว่าตัวคุณเป็นมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไหมถ้ามีผ่านข้อแรก นะแล้วก็ต้องผ่านข้อที่ 2 ก็คือ เป็นผู้สูงอายุที่มีอายุ 67 ถึง 73 ปีพูดง่ายๆก็คือ 67 68 69 นะครับ 70 71 72 73 นะครับ ก็จะได้เงิน ตรงส่วนนี้นะครับ ใน วันที่ 13 กันยายน 66 นะครับจำนวนเงินก็คือ 600 บาท ซึ่ง 600 บาท เป็นเงินที่มีที่มาที่ไปนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้นะครับ แต่ให้รู้ไว้ว่าถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุอายุ 67 ถึง 73 ปี จะได้เงินในวันที่ 13 กันยายน 66 นี้ 600 บาทนะครับ โอเค มาดูกันว่าเงิน 600 บาทเนี่ย จะต้องมีอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับ คุณต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนนะครับ 13 หลักภายในวันที่ 7 กันยายน 66 ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะครับ ใน ภายในวันที่ 7 กันยายน 66 เนี่ย คุณจะไม่ได้เงินในส่วนตรงนี้ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณฟังคลิปนี้ก่อนจะถึงวันที่ 7 กันยายน แล้วมีเวลาไปผูกพร้อมเพย์ก็ให้ไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้เรียบร้อย การผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนถ้าผูกสำเร็จเนี่ย คุณต้องลองกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณ เวลาโอนเงินให้คนโอนให้นะครับ ให้โอนพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนลองโอนดู ถ้าโอนได้แสดงว่าผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนสำเร็จนั่นเองครับ ถ้าว่าคุณผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน 13 หลักเนี่ยภายใน 7 กันยายนเรียบร้อย คุณจะได้เงินในวันที่ 13 กันยายนนั่นเอง โดยโครงการนี้เนี่ย เป็นเงินนะครับ ปกติแล้ว ผู้สูงอายุนะครับ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบที่แล้วจะได้เงินทุกๆเดือนนะครับ แต่ในรอบนี้ไม่ได้ก็เลยมีโครงการนี้ออกมาเพื่อช่วยในส่วนนี้ ก็คือเป็นโครงการ ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ว่าชื่อรายการเงินเนี่ยเขาเรียกว่าชื่อ จ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะครับ อันนี้คือชื่อโครงการนะครับ โดยตรงนี้เนี่ยก็จะให้คุณนะครับ100 บาทคูณ 6 ก็คือ 6 เดือน รายละเอียดนะครับจะเป็นตามนี้ นี่ เดือนที่จะได้ นี่100 บาท อัตรา100 บาท 6 เดือน ได้ตั้งแต่เดือน เมษาถึงกันยายน66เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยานี่ก็คือ6 เดือนเดือนละ100 บาทคูณ6เท่ากับ600 บาทคือเงินที่คุณจะได้รับนะครับที่มาที่ไปก็คือแบบนี้ไม่ได้มโนขึ้นมาเองเป็นข่าวจริงแน่นอน 100% นั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่ได้นะครับก็คือเงินเนี่ยจะโอนเข้าสู่บัญชีที่คุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนไว้นะครับ คุณให้ผู้สูงอายุคุณไปทำการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้สำเร็จแล้วเงินจะโอนเข้าไปในบัญชีนั้นเช่นคุณผูกพร้อมเพย์ไว้กับบัญชีธนาคารของกรุงไทยเงินก็จะโอนเข้าบัญชีกรุงไทยผูกพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารออมสินก็จะเข้าออมสินผูกพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารใดก็จะโอนเข้าสู่บัญชีธนาคารนั้นนะครับเพราะว่าภาครัฐเขามีข้อมูลพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนของคุณก็คือเขามีข้อมูลเลขบัตรประชาชนของคุณทุกคนก็เลยจะทำให้โอนเงินง่ายขึ้นนั่นเองครับมาทบทวนกันนะครับวันที่13กันยายน66คนที่อายุ67ปีถึง73ปี ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุ67ปีถึง73ปีที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้เงินหมดเลยนะครับ600 บาท ในวันที่13กันยายน66นะครับ ต้องเป็นกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการเท่านั้นนะไม่ใช่ผู้สูงอายุ ในกลุ่มอายุดังกล่าวที่เล่าให้ฟังนั่นเองครับ นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันในส่วนนี้